ปลายปียังไงฮะเปิดตัวแล้ว
ครับ เปิดตัวไม่ก็เรียกว่าไม่เปิดไม่ปิดละกัน
อ่า
เพราะว่าเหมือนผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นต้องเป็นความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย
อ่า
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากพูดด้วยกันดีกว่าครับผม
เอาเหรอ
ก็ก็สัญญาไว้แล้ว สัญญากับเขาไว้ว่าเหมือนเรื่องนี้อยากให้แบบเป็นเรื่องที่
เออ
เห็นต้องการ
เออเออ
เห็นเขาเรียกว่าอยู่ในจังหวะเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วค่อยออกมาพูดพร้อมกัน
แต่ว่าอยากจะออกมาเปิดพร้อมกันเลยทีเดียว
ก็ถ้าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ละกันครับใช้คำว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ละกัน ก็รู้สึกว่า
เออ
ตอนนี้ก็ happy ดี
เออใครนะใครนะพี่มิวใคร
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ก็ไม่เปิดไม่ปิด
คนในข่าวหรือเปล่า
คนใน
คนในโซเชียลหรือเปล่า
ข่าวไหนไม่รู้ไม่ค่อยได้ดูเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ถ่ายละครหนัก
เอ้ย อ่ะแล้วโซเชียลเราหรือเปล่าคนในโซเชียลเราหรือเปล่า
ที่ โซเชียลเราเหรอ คนไหนไม่รู้มีหลายคนเหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ความหมายไม่ค่อยดีเลย
เฮ้ย แปลกๆนะแปลกๆเออ
ความหมายไม่ค่อยดี ก็ก็ไม่เปิดไม่ปิดครับผมก็ถ้าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวหวังว่าจะได้มาบอกเร็วๆนี้เหมือนกันครับผม
เออ
ก็ฝากติดตามแล้วฝากให้กำลังใจด้วย
เออ
แต่ว่าที่ที่น่ารักคือแฟนๆนะครับ
เออ
เพราะว่าแฟนๆก็คือเหมือนไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นใครแล้วกันแฟนๆทุกคนก็พร้อมจะสนับสนุนมากๆเลย
เออแต่เขารู้กันแล้วมั้งเนาะเขารู้กันหมดแล้วเนาะ
รู้หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
เขารู้แหละ ทำไมน้ำทะเลน้ำทะเลที่มาลดีฟมันเป็นไงบ้างล่ะ
ก็น้ำใสดี
หรอ
ก็ก็เย็นๆดี
อ่า